ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของคนที่อยากจะซื้อขายบ้านกันหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะมีทั้งอยากซื้อบ้านมือสองหรือว่าอยากจะปล่อยบ้านที่มีอยู่นะคะ
อา ค่ะ ค่ะ อา
ได้เงินกลับมาสักหน่อยหนึ่ง มีช่องทางใหม่ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นโครงการจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ที่จะช่วยให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยได้มาเจอเจอกันนะคะ ได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนเรื่องของทรัพย์มือสองในราคาที่น่าพอใจ แล้วเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ ค่านายหน้าเนี่ยก็คิดในอัตราที่สมเหตุสมผลถือว่าถูกเลยทีเดียวแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นด้วยค่ะโดยคุณฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยนะคะว่าธอส.ได้เพิ่มช่องทางในการซื้อขายบ้านมือสองให้กับประชาชน เป็นการสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ โครงการนี้มีชื่อว่า G H Bank Marketplace ค่ะ นายหน้าขายบ้านมือสอง ให้ฝากขายบ้าน และหั่นค่านายหน้าเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขายนะคะง่ายๆเลยค่ะนำหลักฐานตามที่ธนาคารกำหนดมาติดต่อที่สาขาของธนาคารทั่วประเทศ หรือไปที่สำนักงานใหญ่ก็ได้ หลังจากนั้นธอส.เขาจะนำทรัพย์ของท่านเนี่ยไปประกาศขายผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี โฮมเซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือว่าทางแอปพลิเคชัน G H Bank Smart เอ็น พี เอ ค่ะ แล้วก็จะนำออกประมูลออนไลน์ด้วยถ้าเกิดว่าขายได้และผู้ซื้อของอาที่ซื้อทรัพย์สินนี้ไปเนี่ยแล้วมาใช้สินเชื่อกับธนาคารด้วยนะคะ จะคิดค่านายหน้าฝากขายเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ฝากขายเท่านั้น และผู้ที่ต้องการฝากขายต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ฟังนะคะคุณผู้ชมมีทั้งบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ มีสำเนาโฉนด สำเนาหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุด กรรมสิทธิ์เป็นของผู้ฝากขายแล้วก็มีไฟล์รูปถ่ายนะคะที่อยู่อาศัยที่ต้องการฝากขายที่เป็นสภาพปัจจุบัน และแบบแปลนอันนี้ถ้ามีก็นำมาด้วย เข้ามาติดต่อได้ที่ธนาคารมาด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่ทุกสาขาของธนาคารทั่วประเทศ หรือจะไปที่ฝ่ายบริหาร เอ็น พี เอ ชั้น แปด ที่อาคารหนึ่งของธอส.สำนักงานใหญ่ก็ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นบริการนะคะที่น่าจะถูกใจใครหลายคนเลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ถ้าฝากนายหน้าคนอื่นเนี่ยก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ใช่ค่ะ
มีส่วนลดตั้ง สองเปอร์เซ็นต์
อ่าและอันนี้ยังมีช่องทางหลากหลายช่องทางเข้าไปดูก่อนอยู่ที่บ้านก็ดูได้อยู่ที่ไหนก็เข้าไปดูได้ว่าทรัพย์นั้นถูกใจเราหรือเปล่าราคาเป็นอย่างไรนะคะทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน
เออ ค่ะ ค่ะ อา ใช่ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็จะพ่วงสินเชื่อไปด้วยนะคะ